Audio Jungle.
Huawei เปิดตัว nova 4e มาพร้อมกล้องหลัง 3 ตัว ชิป Kirin 710 RAM 6 เริ่มต้น 9,400 บาท ก็หลังจากที่มีข่าวนะครับว่าทาง Huawei เตรียมที่จะเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่ในซีรีส์ nova นะครับ ล่าสุดก็ได้เปิดตัว nova 4e อย่างเป็นทางการในจีนนะครับสำหรับการดีไซน์ตัวนี้มาพร้อมหน้าจอขนาด 6.15 นิ้ว มีติ่งทรงหยดน้ำนะครับ แล้วก็ชูจุดเด่นในเรื่องการถ่ายภาพตัวนี้มาพร้อมกล้องหน้า 32 ล้านพิกเซลเลยทีเดียว และก็มีโหมดถ่ายภาพเฉพาะในที่แสงน้อยด้วย ส่วนกล้องหลังก็ให้มาถึง 3 ตัวด้วยกันนะครับ มีกล้องเลนส์วาย 120 องศาด้วย และนอกจากนี้ตัว nova 4e ก็ได้ผ่านการรับรองจาก TUV Rheinland นะครับ เป็นองค์กรตรวจสอบด้านความปลอดภัยระดับโลกนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยการปล่อยแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อผู้ใช้นะครับ ก็มั่นใจได้ว่าตัวนี้ปลอดภัยกว่าตัวอื่นๆนะครับ ส่วนความแรง nova 4e มาพร้อมชิป Kirin 710 นะครับ แรมให้มาถึง6 GB ROM 128 และก็รองรับ Fast Charge 18 วัตต์ของ Huawei นะครับ สเปคโดยรวมตัวนี้จะใช้หน้าจอ IPS ขนาด 6.15 นิ้วความละเอียด Full HD Plus เป็นหน้าจอ 19.5 ต่อ 9 ชิป Kirin 710 พร้อม GPU Turbo 2.0 นะครับ RAM 4 GB และ 6 GB ROM 128 กล้องหน้า 32 ล้านพร้อม AI กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 24 ล้านพิกเซล ตัวที่ 2 เลนส์วาย 8 ล้านพิกเซล 120 องศานะครับ และตัวที่ 3 เลนส์วัดระยะ 2 ล้านพิกเซลสำหรับการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้ว มีฟีเจอร์สแกนใบหน้า พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C มีช่องหูฟัง 3.5 มิล แบตเตอรี่ 3,340 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 18 วัตต์ มาพร้อม Android เวอร์ชัน9 ครอบ EMUI 9.0 นะครับ nova 4e ก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นย่อย มีตัว RAM 4 ROM 128 เปิดตัวในจีนราคาประมาณ 9,400 บาท ส่วนตัว RAM 6 ROM 128 ราคาประมาณ 1,900 บาท ราคาเปิดตัวถ้าเทียบกับสเปคก็ไม่ได้ถือว่าถูกนะครับ และก็ไม่ได้แพง เพราะว่ายังมีมือถือรุ่นอื่นของ Huawei นะครับที่ถูกกว่านี้ใช้ Kirin 710 เหมือนกัน แต่ก็ต้องดูอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าตัวนี้ให้กล้องมา 3 ตัว วัสดุตัวเครื่องอาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ จะขายในจีนวันที่ 21 มีนาคมนี้นะครับ ส่วนเวอร์ชัน Global จะใช้ชื่อ Huawei P30 lite จะเปิดตัววันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับ ก็ต้องรอลุ้นว่าจะมีการนำมาขายในบ้านเราด้วยหรือไม่ เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไง ผมจะรีบอัปเดตให้ทราบ